ป้อมเพชรยามเย็นครับ พอดีจังหวะวันนี้มี อีเวนต์งานพิเศษด้วย มี งานอยุธยายามเย็น ก็จะมีดนตรงดนตรีเล็กๆน้อยๆ ให้คนมาเที่ยวดูป้อมเพชร แม่น้ำเจ้าพระยา มีบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นนะ นี่เวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วพระอาทิตย์ จะตกดินแล้ว บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ หน้าป้อมเพชร นะครับ ด้านนี้เป็น แม่น้ำเจ้าพระยาใหญ่ จะไปเข้ากรุงเทพนะฮะ และด้านซ้ายมือนู่นก็คือแม่น้ำป่าสัก มา บรรจบกันตรงนี้ฮะ เขาเรียกว่าทางสามแพร่งตรงนี้ฮะ ตอนนี้อยากตอนเย็นนะฮะหกโมงเย็น เดี๋ยวตอนประมาณสัก พระอาทิตย์ตกดินแล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูอีกทีเพราะเขาอาจจะมีติดไฟนีองนีออนอะไรมันจะดูได้สวยอีกแบบหนึ่งในตอนคืนนะฮะนี่คือความยิ่งใหญ่ของป้อมเพชรนะฮะ ป้อมปราการด่านแรกเลยถ้ามาจากกรุงเทพนะจะมาจากทะเลนะฮะ ป้อมปราการด่านแรกที่ ป้องกันศัตรูนะฮะ
มาจากคำว่ากะโหลกกะลานี่แหละ กะโหลกกะลาปลากระป๋อง เดี๋ยวจะมี เพลงให้ทั้งหมดประมาณหกเพลงก็วันนี้มีน้องที่มา
มองด้านไกลนู้นก็คือวัด พนัญเชิงหลวงพ่อโตนะฮะ เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือแม่น้ำป่าสักนะฮะ
ร้องโดย สองศิลปิน ที่เก่งที่สุดของโมเดลลิ่งนี้เขาแหละ
แล้วก็วิหารหลวงพ่อ
เพราะคนอื่นมันไม่ได้อะไรเลย
โต
ก็คือน้องใบข้าวนะครับ
วัดพนัญเชิงเนี่ยที่เห็นอยู่นะฮะ
อ่าสาวสวยของเรานั่นเอง
น้องใบข้าวอยู่ไหนเอ่ยเสียงปรบมือให้น้องใบข้าวหน่อยครับน้องใบ
ด้านนู้นก็คือแม่น้ำป่าสัก
อ่
ข้าว
นะฮะ
า
ที่ใส่เสื้อสีดำตะข่ายตะข่ายแล้วก็น้องติ๊บณัฐนนท์ครับน้องติ๊บ
อันนี้ก็คือ มารวมกันแล้วลงไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ากรุงเทพนะฮะ
ยกมือหน่อยค่ะ
ร้องเพลงมาสี่ปีฮะดูซิว่าปีที่สี่จะเป็นยังไง
ด้านนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ตรงๆเพียว
เออ เออ
บอกผู้จัดการโมเสียตังค์เป็นแสนนะ
ๆนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี
เดี๋ยวดูซิว่าแสนจะเป็นยังไง
สวย
ไม่ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ค่ะไม่ได้กดดันเท่าไหร่
บรรยากาศลมเย็นสบายยามเย็นนะฮะมาอยุธยาก็อย่าลืมมานี่ฮะ
เดี๋ยววันนี้น้องทั้งสองคนจะมาร้องให้ฟังกันคนละสองเพลงนะครับ
ตอนเย็นก็มา
ค่ะ
ก็จะทั้งหมดวงปลากระป๋องทั้งหมดหกเพลงในวันนี้ที่จะมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ
ป้อมเพชรได้ จังหวะวันนี้มีดนตรี
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงพร้อมบอกพี่ชมกับพี่อุ้ยได้เลยนะครับที่สำคัญน้องอุ้ยครับวง
โฟกซอง มาให้ฟังกันเล่นๆนะ
นี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่เล็กปวริศสุขศาสนีครับที่หล่อที่สุดขอเสียงปรบมือ
อ๋อ
อยุธยายามเย็น
ให้พี่เล็กหน่อยครับพี่เล็กวันนี้จะมา
มีของกินเล็กๆน้อยๆนะตรงแถวนั้นนะ
มือหน่อยค่ะ
จะมารับบทเป็นอะไรฮะ
เป็นอะไรคะ
แดนเซอร์ รับบทแดนเซอร์
แดนเซอร์
ลมเย็นสบาย
อ่าพี่เล็กจะเป็นแดนเซอร์ไม่ใช่พี่เล็กจะมาเป็นกีตาร์ rhythm
แต่เข้ากรุงเทพนะถ้ามีเรือสปีดโบ๊ทเนี่ย
กีตาร์ rhythm ให้วงเรานะครับพี่เจ๋งตีกาฮองไหมครับพี่เจ๋งครับ
ขับ เข้าไปได้เลย สองสามชั่วโมงก็ถึงแล้ว
พี่เจ๋งพี่เจ๋ง
พี่เจ๋งมาตีกาฮองไหมฮะใจร้ายมากเลยอ่ะนางว่าคุณค่าทางประวัติศาสตร์แล้วมันก็เป็นความงดงามของอยุธยา
สบายสบาย ครับ ทางสามแพร่งนะมีน้ำวนเล็กๆน้อยๆตอนนี้พอน้ำมันไม่เยอะนะฮะ
เป็นสวนสวยๆที่ มันแห้งมันแห้งอยู่ทุกวันเลยแต่เราก็เอาอะไรมาเติมให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา
วนเล็กๆน้อยๆอยู่ข้างตรงกลาง
แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอเสียงปรบมือกับน้องเติร์ดโกโกวา
น้ำไม่แรงอะเห็นมีคนตกปลากลาง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
กลางคลองเลยกลางแม่น้ำเลยนะแสดงว่าน้ำนิ่งไม่แรงเท่าไหร่แต่ตรงนี้เป็นน้ำวนนะ
แล้วก็ขอขอบคุณ ทีมงานของสำนักงานอะไรครับ
เนี่ยน้ำวนเบาๆแต่ข้างบนในเบาๆแต่ข้างล่างนะคงจะหมุน
สำนักงานการ กีฬา
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับที่
หน้าดู อุบัติเหตุบ่อยฮะแถวนี้
ช่วยการสนับสนุนการจัดงานนี้ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งที่สิบสองนะครับ
ด้านนี้ก็คือวัดใหม่บางกระจะนะฮะ
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเนาะ
วัดใหม่บางกระจะ
และไม่ใช่ครั้งสุดไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไว้มีโอกาสจะพาไปไปดูฮะ
ไม่รู้ว่าจบครั้งนี้พี่แชมป์จะโดนไปนราธิวาสอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ใช่
โอ้ย ไม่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 
ถ้าตรงไปอีกนะด้านซ้ายมือก็เป็นหมู่บ้านญี่ปุ่น
ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเคยไป ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปทั้ง
หมู่บ้านฮอลันดา
ศาลากลางหลังเก่านะครับไปคนขุนแผนด้วยไปใต้สะพานปรีดีด้วยแต่ละที่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
แล้วถ้าด้านข้างขวานี่ก็คือ หมู่บ้านโปรตุเกส
อย่างใต้สะพานปรีดีก็จะเป็น
วันนี้มาเดินที่ป้อมเพชร
โอเคโอเค เดี๋ยวขอนักร้องมา
ดีไปอย่างมีดนตรีให้ฟังสบายๆชิลๆแล้วมีน้ำปลา
standby เลยครับติ๊กกับใบข้าวมา standby
เชิญค่ะ
หวาน อเจ้า กินเล่นๆนี
พอเสร็จจากวงนี้ก็จะเป็นวงพริมนะครับ
่
วงพริม
ข้าวเหนียวมะม่วงสุดฮิต
แล้วก็จะมีใบน้องใบข้าวน้องใบตาลนะแจ
น้อง
พร้อมในวงพริมด้วยนะครับ
มิลลิ ทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงกลับมาโอ้ย ฮิตติดเทรนด์อันดับโลกเลยแต่อร่อยอยู่แล้วฮะนี่อร่อยแน่นอนนะ
เดี๋ยวเชิญน้องเติร์ดนะครับน้องเติร์ดน้องเติร์ดขึ้นมาบนเวทีด้วยครับเชิญน้องเติร์ดหน่อยฮะ
ครับ ราคาถูกด้วยสามสิบบาทเอง
แล้วเราจะเล่นเพลงโกโกวาวัยรุ่นโกโกวากันในบทเพลงต่อไป
เดี๋ยวเราต้องจัดสักหนึ่งชุด
ได้ข่าวนะคะได้ข่าว
ได้ข่าว
ว่า
เนื้อย่างโคขุน
แล้วก็อะไรคะ
เต้น
เต้นซ้อมไปด้วยอ่
อร่อยอร่อยราคาถูกถูก
ซ้อมซ้อมการแสดง
า
yeah ชุดชุดชุดคือ one more teacher
พร้อมขึ้นเวที
ข้าวไข่เจียวก็มีมากินหอยโอ้แจ๋ว ยำสารพัดยำ
แต่ว่านั่งห่างกันมากเลยนักร้องนั่งตรงกลางไหมพี่เล็กนั่งข้างๆไหม
นี่คือไอติมกะทิสดเนี่ยฮะ
มิลลิโมเดล
อืม
ดั้งเดิมเหมือนกันกะทิสด
สักท่อนไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ข้าวกะเพรา
ไม่ได้เลย
วันนี้เราเล่นเยอะแล้ววันนี้เราเยอะแล้ว
เจ้าเก่า กินง่ายอร่อยดี
แล้วก็เมื่อกี้พี่แลนมากระซิบบอก
ป๊อปคอร์นลูกชิ้น
ว่า
ลูกชิ้นยืนกิน
เหมือนทุกครั้งที่เราจัดงานดนตรีที่ป้อมเพชร
มีทั้งของ น้องมิลลิก็คือข้าวเหนียวมะม่วง
คนที่มางานเราเนี่ยจะเป็น feel เหมือนคนญี่ปุ่นเลย
และมีของ
อ๋อ
เหมือนคนญี่ปุ่นตรงที่ว่าเราไม่เคยทิ้งขยะไว้ในป้อมเพชรกัน
ลูกชิ้นยืนกินด้วย ไม่ผิดหวัง
อ๋
เลยเป็นเรื่อง
กระเพาะปลาหม้อ
อ
มหัศจรรย์มาก
เบ้อเร่อนะฮะโอ้โหน่องไก่มีเส้นหมี่ต่างหาก
ปกติอีเวนท์ที่ไหนก็ตามเนี่ย ขยุมขยะถุงจะเกลื่อนหมดเลย
ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ฟังเพลง
แต่อยุธยายามเย็นเราไม่เคยมีขยะเหลือในงานแม้แต่ชิ้นเดียว
แสนไพเราะพร้อมกับ ของกินอาหารอร่อยๆราคาถูกฮะนี่อะไรหมูปลาร้าด้วยโอ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เราไม่เล่นมุกเพราะฉะนั้นวันนี้อยาก้จะให้เรารักษาความเป็นอยุธยายามเย็นแบบนี้ของเรา
สุดยอด เห็นรูปแล้วนะฮะก็สวยแล้วนะฮะ แต่แม้แต่สัมผัสด้วยความเป็นจริงได้ก็คืออารมณ์เย็นสบายอากาศสดชื่นจริงๆเลย มาอยากจะให้มีลมเข้าไปในยูทูบได้นะฮะ
น้องเตยเต้นหน่อยน้องเตยเต้นหน่อยเร็ว น้องเตยเต้นหน่อยเร็ว
เย็นสบายสดชื่นมีอากาศแบบ สดชื่นจริงๆฮะไร้มลภาวะเลย พระอาทิตย์ตกดินแล้วฮะตอนนี้ เริ่มมีการเปิดไฟ
でも気持ちを伝ってしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
พระอาทิตย์
ไปดูเนื้อเพลงให้ฟัง
ตกดินแล้วฮะ อากาศ เย็นสบาย
เร็วครับวงเทียนบอกจะขึ้นนะนะถ้าจะขึ้นนะนะ
แสง ริบหรี่เริ่มจะมืดแล้วนะฮะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับโคตรพิเศษครับ
สดชื่นจริงๆ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะเพลงนี้นะคะ
บริเวณป้อมเพชร พร้อมมีแสงมีเสียงดนตรี อันไพเราะ ทานอาหารเนี่ยนะฮะทานอาหาร อร่อยอร่อยราคาไม่แพง อยุธยายามเย็น
ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็น
มาอยุธยานะฮะ มาเที่ยวกันนะครับ ป้อมเพชร บรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะเดินสบาย และก็ อากาศเย็นสบาย นะครับ ดูความยิ่งใหญ่ของป้อมเพชร เป็นปราการ ป้องกันศัตรู ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและกดติดตามให้ เป็นกำลังใจกับผู้ ทำรายการและก็ จะทำรายการดีๆสนุกๆมาให้ดู กันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีนะครับ